สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงครูไหมคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะ โอเค ขออนุญาตแชร์ สวัสดีค่ะ โอเค ได้ยินเสียงครูไหมคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามากันแล้วนะคะ ได้ยินเสียงครูชัดเจนกันไหมคะ โอเค ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไลฟ์รัวๆกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากทักทายครูด้วยนะคะ ครูจะได้รู้นะคะว่าคุณนั้นเห็นภาพเสียงแล้วก็ เข้าไปติดตามกันแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค โอเค ใครเข้ามาแล้วนะคะ เห็นภาพและเสียงเป็นยังไงบ้าง ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนกันไหมคะ โอเคนะคะ เข้ามากันแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์กันรัวๆนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เข้ามากันแล้วนะคะ อย่าลืมทักทายครูด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้กันรัวๆนะคะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างคะ โอเคไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ตัวนี้ แชร์กันไปแล้วนะคะ แชร์แล้วก็อย่าลืมนะคะ โอเคค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายด้วยนะคะ ทักทายคุณหน่อยนะคะ ว่าคุณเห็นภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้เข้ามาดูไลฟ์นี้กันเยอะๆนะคะ โอเคไหม ขอแชร์ด้วยละกันนะคะ ครูขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ โอเค เข้ามากันแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้หัวข้อที่ครูจะมาไลฟ์นั้นนะคะ ก็คือปลดล็อก burnout นะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลัง burnout อยู่ในขณะนี้นะคะ แชร์กันรัวๆนะคะ แล้วเราก็จะได้เรียนรู้เนื้อหาดีๆกันนะคะ วันนี้ให้เวลาเพื่อนๆแชร์กันนิดนึงนะคะ เรื่องของ burnout ไม่ใช่เรื่องของ มันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าหลายๆคนในยุคสมัยนี้สังคมนี้นะคะ รู้สึก burnout กันมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์กันนะคะ ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูกันให้จบนะคะ เพราะว่ามันจะมีวิธีการแก้นะคะ ว่าเราจะแก้ burnout ยังไงนะคะ เข้ามาแล้วฝากทักทายครูด้วยนะคะ โอเคไหม ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างคะ โอเค ฮัลโหล ได้ยินกันไหมเอ่ย ทักทายครูมาได้เลยนะคะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีข้อความแชทนะคะ โอเค คุณรอ โอเค ถ้าเกิดเข้ามากันแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์ไลฟ์นี้กันรัวๆนะคะ โอเคไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ สำหรับใครที่ทานข้าวแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ดูละครหรือได้ดูข่าวนะคะ ก็คือเข้ามาดูไลฟ์นี้กับครูได้นะคะ โอเค โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะ แชร์กันสัก1นาทีละกัน แล้วก็ครูจะได้เริ่มไลฟ์เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะนะคะ โอเค ได้ยินภาพและเสียงกันชัดเจนไหมคะ วันนี้ครูเปิดไมค์แล้วเนาะเรียบร้อยนะคะ น่าจะได้ยินกันชัดเจน สวัสดีค่ะ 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 โอเคไหมคะ ได้ยินภาพและเสียงกันชัดเจนเนาะนะคะ ใครที่ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เครียดนะคะ อยากจะ ปลดล็อก ความเครียด เดี๋ยวดูไลฟ์นี้กันให้จบนะคะ โอเค แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ มีทางออกในชีวิตเนาะ บางทีเรื่องบางเรื่องอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายสำหรับบางคนนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าความเครียดนั้นสะสม หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ แต่กับบางคนอาจจะจัดการกับปัญหาชีวิตได้เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่กับบางคนนั้นหาทางออกให้ชีวิตไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้เขาเข้ามาดูค่ะ เขาจะได้สามารถที่จะจัดการกับชีวิตของตัวเองได้นะคะ โอเค ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ โอเคไหมคะ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บอกครูได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะเริ่มไลฟ์เลยนะคะ เนาะ โอเค ค่ะ โอเค นะคะ โอเค งั้นครูขออนุญาตเริ่มเลยละกันนะคะ เริ่มเลยละกันเนาะ หัวข้อที่ครูจะไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็คือปลดล็อก burnout ด้วยพลังงานควอนตัมค่ะนะคะ ใครอาจจะยังไม่รู้ว่าพลังงานควอนตัมคืออะไรนะคะ ครูเคยไลฟ์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตอนนี้ค่ะ กำลังรู้สึกว่าท้อใจนะคะ เหนื่อยใจนะคะ ไม่อยากจะออกไปทำงานเลย ไม่อยากออกไปเจอผู้คนเลยนะคะ รู้สึกหมด passion ในการทำงาน หมด passion ในการใช้ชีวิตนะคะ ต้องดูไลฟ์นี้ให้จบนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมาดูกันด้วยนะคะ เยอะๆเลยนะคะ ครูรู้สึกว่าในยุคปัจจุบันนะคะ คนที่ burnout เนี่ยมีเยอะมากขึ้นเลยนะคะ ทั้ง เพื่อนๆรอบข้างของครูเองนะคะ คนในที่ทำงานนะคะ แล้วก็เห็นในสื่อสังคมโซเชียลมากมายเลยเนาะนะคะ ทีนี้อย่างยกตัวอย่างครูเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะ เขาอะค่ะทำธุรกิจกับครอบครัวนะคะ ธุรกิจของเขาเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่เขาเล่าให้ครูว่าในแต่ละวันที่เขาตื่นมาค่ะ เขารู้สึกเหนื่อย ไม่อยากจะตื่นขึ้นมาทำงานเลยนะคะ ไม่อยากจะไปทำงาน ไม่อยากจะคุยกับลูกค้า ทั้งที่เขาก็เป็นคนคุยเก่งนะคะ นี่คือสัญญาณของการเบิร์นเอาท์นะคะ หรือการหมดไฟในชีวิตเนาะนะคะ ไม่ใช่แค่ร่างกายเราเหนื่อยนะคะ แต่เป็นเพราะคลื่นพลังงานของเราค่ะ วิ่งสวนกับความต้องการที่แท้จริงในจิตใจของเรานะคะ เบิร์นเอาท์คือสัญญาณว่าคุณกำลังใช้พลังงานในทางที่ผิดนะคะ แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับหัวใจของคุณค่ะ พยายามมากเกินไปนะคะ จากพลังแห่งความขาดนะคะ แล้วก็ฝืนทำในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการจริงๆในใจ ของคุณนะคะ ทีนี้หลายคนใช้ชีวิตนะคะในบทบาทที่โลกคาดหวัง ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ เป็นหัวหน้านะคะ เป็นแม่ เป็นผู้นำ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ แต่ลืมไปว่าแท้ที่จริงแล้วในใจของเราอะค่ะ เราอยากที่จะทำอะไรจริงๆนะคะ บางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แต่บางคนรู้ตัว แต่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรานั้นยังออกไปไหนไม่ได้นะคะ ทีนี้ก็คือ แล้วก็หลายคนนะคะ ก็คือ โฟกัสกับการทำมากกว่าการเป็นนะคะ ทุกวันเต็มไปด้วย to do list นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายความคาดหวังนะคะ แล้วก็อยู่กับความเครียดนะคะ ความเร่งรีบตลอดเวลา จนไม่มีที่ว่างสำหรับตัวเองเลยนะคะ ไม่มีที่ว่างสำหรับจิตใจของเราเลยว่าจริงๆแล้วเนื้อแท้ของเราแล้ว เราต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ทีนี้ครูจะบอกว่าการเบิร์นเอาท์เนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำลายตัวตนของเราไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็เป็นการทำลายพลังงานของเราเข้าไปด้วยนะคะ ทีนี้วิธีการของการแก้นะคะ แนวทางของครูนั้นจะเป็นเรื่องของการแก้ด้วยพลังควอนตัมนะคะ ก็คือข้อแรกก็คือหยุดทำค่ะนะคะ แล้วกลับมาเป็น พลังงานควอนตัมจะไม่ตอบสนองต่อการฝืนทำนะคะ แต่จะตอบสนองต่อภาวะ being ค่ะนะคะ หรือพลังที่คุณเป็นอยู่ในขณะนั้นนะคะ ให้คุณใช้เวลาเงียบค่ะ เงียบๆนะคะ นั่งฟังตัวเองโดยที่ไม่ตัดสินอะไรนะคะ ฟังตัวเองว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรในชีวิตกันแน่นะคะ แล้วลองพิจารณาดูโดยที่เรานั้นไม่ต้องไปกำหนดค่ะว่ามันจะดีหรือไม่ดีสิ่งที่เราอยากจะเป็นนั้นนะคะ อย่าไปตัดสินใดๆ ลองดูก่อนนะคะ ฟังคลื่นพลังงานตัวเองก่อนค่ะ ว่าเรานั้นอยากได้อะไรเนาะ 2ก็คือเคลียร์สนามพลังงานนะคะ Burnout มักเกิดขึ้นจากพลังงานเก่าๆที่สะสมอยู่ เช่นความรู้สึกผิด ความกลัวนะคะ ความเครียดเนาะ วิธีแก้ก็คือให้เราลองนั่งสมาธิดูค่ะ นั่งสมาธิดูสัก 5-10 นาทีต่อวันนะคะ 2 ก็คือเขียนระบายค่ะ เขียนทุกความเหนื่อย ทุกความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็ความไม่โอเคของคุณนะคะออกมา แล้วก็ใช้คำพูดปลดปล่อยนะคะ เช่น ฉันขอปล่อยคลื่นพลังงานที่ไม่เป็นตัวฉัน แล้วก็หายใจออกยาวๆนะคะ โอเค 3 ก็คือจูนใหม่กับพลังงานหรือตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะนะคะ Burnout จึงเป็นเสียงกระซิบจากจิตใต้สำนึกของเราค่ะว่า เธอไม่ได้อยู่ในพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่เธอเกิดมาเพื่อจะเป็นนะคะ ลองถามตัวเองก่อนค่ะว่าคุณทำสิ่งนี้อะค่ะ เพราะว่าคุณจะต้องทำ หรือเพราะว่าคุณมีไฟกับมันจริงๆนะคะ แล้วก็ให้คุณใช้วิธีการ visualization ค่ะนะคะ ว่าคุณนั้นได้กลับมาอยู่ในคลื่นพลังงานที่แท้จริงของคุณแล้วนะคะ ลองดู เราต้องจูนกับพลังงานใหม่นะคะ เนาะ 4 ก็คือ intention reset ค่ะ คือตั้งเจตนาใหม่ด้วยพลังความรักนะคะ Burnout มักจะเกิดจากการตั้งใจผิดจุด พยายามทำให้ดีค่ะ แต่ว่าลืมดูแลตัวเองนะคะ ลอง intention ใหม่ค่ะนะคะ ขอเลือกทำจากพลังงานแห่งการรักตัวเองนะคะ ไม่ใช่การพิสูจน์ตัวเองค่ะ นะ ต้องเป็นพลังงานแบบนี้แล้วนะคะ reset intention ใหม่ ความตั้งใจใหม่นะคะ แล้วก็ quantum reset ค่ะ ก็คือการพักที่ลึกกว่าการนอนนะคะ ก็คือให้ร่างกายนะคะ พลังงานและจิตใต้สำนึกของคุณ ฟื้นฟูไปพร้อมกันค่ะ ด้วยวิธีนี้นะคะ ก็คือฟังคลื่นเดลต้าก่อนนอนค่ะนะคะ อันนี้หาเปิดฟังได้ใน YouTube ได้เลยนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่อนนอนนะคะ 2 ก็คือเขียนคำขอบคุณเล็กๆก่อนนอนค่ะนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งเลยนะคะ ขอบคุณคนที่อยู่เคียงข้างคุณ ขอบคุณตัวเองก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ฉันมีวันนี้มาได้เพราะตัวของฉันเองนะคะ ขอบคุณความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ ขอบคุณ แล้วก็ใช้ affirmation เบาๆให้กับตัวเองค่ะ ว่าฉันพร้อมที่จะปล่อยพลังงานเก่าๆ และขอต้อนรับพลังงานใหม่ๆกลับขึ้นมานะคะ โอเคไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลองใช้วิธีนี้ดูแล้วอะค่ะ ครูเชื่อมั่นว่า ชีวิตคุณนะคะมันจะ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกเบาขึ้นนะคะ ความเครียดต่างๆที่มันสะสมอยู่อะค่ะ มันก็จะหายไปนะคะ แล้วก็ลองให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ ได้พักผ่อนบ้างนะคะ ออกไปสัมผัสธรรมชาตินะคะ ออกไปพักผ่อนทานอาหารที่คุณอยากจะทานนะคะ ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำบ้าง อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขบ้างนะคะ อย่าไปยึดติดกับ ความเครียดหรือปัญหาต่างๆ ทุกอย่างนั้นมีทางออกนะคะ อย่าไปมองว่าปัญหานั้นมันคือปัญหาซะอย่างเดียวนะคะ ทุกอย่างนั้นมันมี จุดจบแล้วก็มีจุดเริ่มต้นของมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เวลาตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองบ้าง อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ โอเคไหมคะ นะ ถ้าเกิดใครเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่านี่คือ ทางออกที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามครูได้นะคะ นี่คือวิธีแก้นะ 5 วิธีด้วยกันนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ แล้วครูก็เชื่อว่าคุณนั้นสามารถที่จะ ทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ในแต่ละวันที่ตื่นขึ้นมาลองดูนะคะ ช่วงเช้าหรือก่อนนอนก็ได้นะคะ ให้รีเซ็ตตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ โอเคไหมนะคะ ใครที่รู้สึกดีกับไลฟ์นี้นะคะ อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็คอมเมนต์มากันนิดนึงค่ะว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ค่ะ มันรู้สึกเครียดอะไรบ้าง ลองแชร์กันมาดูก็ได้นะคะ ลองใช้วิธีนี้ที่ครูสอนไปเป็นทางออกให้อีกทางหนึ่งก็ได้นะคะ โอเคไหมคะ เนาะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกดีนะคะ คืนนี้ครูก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะ คงจะ ได้เอาไปใช้แล้วก็เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ดูไลฟ์นี้จนจบนะคะ ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย